สวัสดีพี่น้องฮานอย ทุกคนเด้อทุกคนเป็นจังไดเนาะมื้อนี้นะวันที่26เนาะ สี่น้อยทะลุเป้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากลบมามื้อละ2น้อย2น้อยหลายมื้อมื้อนี้ ไปทะลุเลยเนาะพี่น้องโอ้ FC ทุกคู่ทุกคนสิใกล้อยู่ที่เนาะ ผู้ใดมาติดตามกะทิมส่งมันกันทุกคนอยู่เนาะ สี่น้อย เอาสุดๆเลย ไปสุดๆเลยสี่น้อยพี่น้องเนาะ ไปสี่น้อยแตกเต็มๆ น้อยแดกกะ แตกตรงๆเลยพี่น้องวิ่งเฉพาะกิจวิ่ง เก้าวิ่งหก ลูดติดเก้า ออก09พี่น้องเอ้ยได้สองเด้งเนาะทั้งวิ่งทั้ง จอ ได้สองเด้งเฉพาะกิจ พิเศษ23 23ได้รูดพี่น้องเขา82 82นะพี่น้องเนาะได้82ปกติ วิ่งเก้าวิ่งหก ได้สองเด้งพี่น้องเอ้ยออก64 65ตัวจอ65เนาะนี่ตัวจอ65ตัวรูดได้64ได้สองเด้งพี่น้องเนาะ โอ้เขาทาดีเขาทาดีวันนี้เนาะมือนี้เฉพาะมือนี้ เต็มสูบเต็มสูบพี่น้องเอ้ยกระเป๋าตุงกันละเนาะมือนี้เนาะ VIP ก็ได้เขาซีเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซีได้42ถือว่าซีน้อยผสมผลสำเร็จแตกสองน้อย แตกจอสองน้อยแตกตรงๆสำแม่ว่าแม่นตกกับ จอแตกสองน้อยหลุดได้ทุกน้อยเข่าทุกน้อยซีน้อย แซมมือนี้แซมเนาะพี่น้องเนาะ วันที่27นี่สิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งเด้อเขามาเบิ่งหลายๆเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อ พี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเป็นจังไดก็บ่เคยหลับดอกของปู่ขุน เขาคู่มือ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เบิ่งลาวของลาว ของลาวลังยังรอก่อน จับอันนี้ก็เนาะ สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้ซีน้อย แต่เก่าคันได้แตกจังซี่ แตกตลอดที่ยาวเลยดิ ด้วยกันละงานนี่เอ้า เข้ามาเบิ่งเด้อมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ ผู้ที่ ส่งค่าสมุดปากกามาให้ปู่ กะเจ้าเก่าละพี่น้องเอ้ย ดวงจันทร์ เขามีจิตศรัทธาซอยเหลือครูบาอาจารย์ ดวงจันทร์เอ้ย เอาลำๆ รวยๆ เด้อ เอาทำบุญมื้อนี้ก็ได้คืนมื้ออื่นโลด 10 เท่า บ่เอา 10 เท่า เอา 100 เท่า 1,000 เท่าเด้อดวงจันทร์เด้อ ให้ได้ทุกมื้อทุกมื้อไปกะรวยดอก ได้ป้ายแดง ได้ป้ายแดงสิ้นปีมา เดี๋ยวกะเป็นคนบ่ลืมครูบาอาจารย์ ทำหยังกะดี ค้าขายกะรวย ทำกิจการหยังกะสิเจริญรุ่งเรืองเนาะดวงจันทร์เนาะ เอ้า บ่หลายใจห่าง มาเบิ่งต่อ 27 เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ ที่ 27 มาแล้ว มาแล้ว จัดต่อ 27 ฮานอย จัดเลยพี่น้อง 27 จับคู่เลย 38 38 90 90 95 95 95 40 40 89 89 49 49 48 48 วิ่ง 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 38 38 วิ่ง 38 38 วิ่ง กลมเด่น 38 ตัวรอง 89 พิเศษ พิเศษ เศษ พิเศษ จับคู่ 23 23 34 34 34 12 12 59 59 เก้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่น 59 เขียนตัวน้อยๆ เอา จื่อได้อยู่ดอกเนาะ 59 ได้ยินฟังเสียงเอาเด้อ เขียนตัวน้อยๆ เขียนตัวน้อยๆ ใจๆ แล้วก็ 38 38 92 92 92 45 45 45 วิ่ง วิ่ง 23 23 วิ่ง 23 วิ่ง 23 วิ่ง กลมเด่น 23 รอง 38 รอง 38 ปกติ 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 จับคู่ 56 56 96 96 96 97 97 97 25 25 25 82 82 82 98 98 12 12 วิ่ง วิ่ง 12 วิ่ง 56 56 56 วิ่ง วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 82 แตกดี แตกดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 26 แตกทะลุเป้าเลย เอาเป็นเอา ได้กันทุกคู่ทุกคนล่ะ ผู้ใดติดตามปู่ขุนเนาะ ผู้ใดเข้ามาติดตามช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย VIP VIP ผู้นี้เข้ามาติดตามบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 34 34 41 41 41 64 64 64แล้วก็ 67 67 45 45 45 45แล้วก็ 87 87 62 วิ่ง วิ่ง 45เอ้ยบ่แม่น เอ้ยวิ่งไปวิ่ง45จังได๋ ผิดพี่น้องผิด 34 34วิ่ง34 34 34กำเล่น34ร่อง45 0 6 3 0 9 1 7 7 7 5 8 5 8 ปู่ขุน ปู่ขุน อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มื้อนี้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ซีน้อยทะลุเลย รวยกันละพี่น้องผู้ใดติดตามปู่ขุน รวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่มีผู้ใดที่ว่าโอ้ยดอก โอ้ยกะสิแม่นพวกอาจสิติดธุระ บ่ได้จับได้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้มันอยู่กับดวงเนาะพี่น้องเนาะเอา ไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อแตกดีๆมือซีน้อย เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจังน้อยก็สิเบิ่งเล่าอันแล้ว เล่าสามัคคีแล้วสิได้อาจจับเล่าสามัคคีต่อไป ส่งฮานอยก่อนนะพี่น้องนะ ฮานอยมื้อนี้ก็มี แตกเฉพาะกิจก็แตกพี่น้องเอ้ย พิเศษกาแตกพิเศษกาได้ปกติกาได้ VIP ก็ได้ซีน้อยทะลุเลยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้เขามาเบิ่งแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเด้อกดไลค์กดแชร์อย่าขวม โฆษณาปู่เด้อหวังปู่กำลังไต่เต่า สร้างพอสร้างรายได้พอได้ค่าสมุดปากกาเนาะ ประกอบคุณผู้ส่งค่าสมุดปากกามา อ้าว พี่น้องเอ้ยปกติมาเฉพาะกิจมาแล้ว จับคู่38 90 95 95 40 89 49 84วิ่ง38กลมเด่น38ร่อง89พิเศษ23 34 12 59เด้อพี่น้องเด้อ59เด้อเด้อบอกสองเทียสามเทีย59 38 92 45วิ่ง23กลมเด่น23ร่อง38ปกติ56 96 97 25 82 98 12วิ่ง ลูดวิ่งให้ลูดหมด สุน้อยได้อพี่น้องได้ให้ลูดไปเลยวิ่ง แล้วก็ ตัวเจาะก็จับไป จะให้จับจุดตัวกับน้ำ จัดหนัก บ่หนักก็แล้วแต่ FC ที่พิจารณาเอาเนาะ วิ่ง56ผมเด่น56ร่อง82ใส่พิจารณาย่านเด้อจะจัดตัวใดตัวใดก็ได้ มันก็อยู่น้ำดวงน้ำอยู่เนาะ คนเฮาก็ได้เอา VIP จับคู่34 41 64 67 45 87 62วิ่ง34พี่น้องผมเด่น34ร่อง45ของวันที่27ได้พี่น้องได้ของวันที่16ไป26นี่ ทะลุเป้าแล้วซีน้อย แตก ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนอยู่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ ร่ำรวยกัน ร่ำๆ รวยๆ ถุงเงินถุงทองเต็มๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกครอบครัว ผู้ที่มาติดตามปู่ขุน ผู้ที่มาติดตาม 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวยเด้อพี่น้อง บอกต่อๆ กันไป ไผว่าท่านฮู้จักก็ได้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ สวัสดี